ละหมาดอยู่ในมัสยิดลืมปิดเสียงโทรศัพท์สายเข้าโทรศัพท์ดังโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเช่นการทำสัญญาณในการตอบรับสลามเวลาคนมาให้สลามตอบรับสลามไม่ได้ใช่ไหมก็ให้สัญญาณได้อันนี้ถือว่าน้อยไม่มากไปคันยุงมากัดหน้ายกมือขึ้นมาเกานิดหน่อยไม่ถือว่ามากหรือละหมาดอยู่ในมัสยิดลืมปิดเสียงโทรศัพท์สายเข้าโทรศัพท์ดังโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเราสามารถที่จะล้วงแล้วก็ขึ้นมาปิดเสียงได้อันนี้ถือว่าน้อยนะครับแต่ถ้าวางอยู่ที่พื้นเนี่ยก้มลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถจากการยืนลงไปเลยรุกัวลงไปสุญูดอันนี้ไม่ได้นะครับหรือละหมาดอยู่ผ้าสรงหลุดยังไงครับรู้สึกมันจะหลุดเราสามารถที่จะนุ่งสรงได้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่มากจนเกินไปนะครับหมวกก้มลงลุกัวหมวกกำลังจะหลุดสามารถที่จะขยับหมวกได้ อันนี้ถือว่าไม่ใช่การกระทำที่มากเกินไปที่มากเกินไปนั่นก็คืออย่างเช่นการก้าวหลายก้าวอย่างเช่นเวลาเรายืนละหมาด2คนกับอิหม่ามใช่ไหมครับแล้วก็มีคนมาต่อหลัง โดยมัซฮับชาฟีเนี่ยได้บอกว่า3ก้าวขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าเป็นการก้าวมา1ก้าวแล้วก็หยุดหลังจากนั้นก็ก้าวอีกก้าวหนึ่งอันนี้ถือว่าทำได้ไม่เป็นไรนะครับ